สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่องพระราคา100บาทนะคะน้ำทิพย์พิษณุโลกนะคะพี่ๆนะวันนี้น้องมาเป็น EP แรกนะคะพี่ๆเป็น EP ที่1นะคะพี่ๆนะพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะคะแคปภาพไว้แล้วก็สแกน QR code Line แอดไลน์มาได้เลยนะคะพี่ๆนะหรือว่าพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ 0831674569 ค่ะน้องย้ำเบอร์อีกทีนะคะ 0831674569 นะคะชื่อช่องพระราคา100บาทน้ำทิพย์พิษณุโลกนะคะวันนี้เป็น EP ที่1นะคะพี่ๆนะฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มองค์ที่1กันเลยนะคะพี่ๆนะ องค์ที่1นะคะจะเป็นพระสมเด็จนะคะองค์นี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปนะคะองค์ที่2นะคะก็จะเป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ ไปพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะราคา100บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะองค์ที่3ก็จะเป็นสมเด็จเหมือนกันนะคะพี่ๆนะไปพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะราคา100บาทเท่านั้นนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ องค์ที่3นะคะองค์นี้นะต่อไปนะคะองค์ที่4นะคะจะเป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะไปพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะราคา100บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆนะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปนะคะองค์ที่5นะคะจะเป็นองค์นี้เลยค่ะ เป็นรูปถ่ายนะคะพี่ๆ ด้านหลังนะคะ ต่อไปนะคะองค์ที่6นะคะจะเป็นองค์นี้เลยค่ะ พี่ๆท่านใดเห็นรูปไม่ชัดหรือว่าน้องไวไปยังไงสามารถแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะองค์ที่7นะคะจะเป็นองค์นี้เลยค่ะ พระสมเด็จนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0831674569 นะคะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะองค์ที่8นะคะจะเป็นองค์นี้เลยค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะองค์ที่9นะคะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปนะคะองค์ที่10นะคะ พี่ๆท่านใดรับชมอยู่น้องรบกวนฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะพี่ๆท่านใดกดแล้วน้องก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะพี่ๆขอบคุณมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะองค์ที่11นะคะ จะเป็นองค์นี้เลยค่ะ หลวงพ่อสงฆ์นะคะพี่ๆนะใช่ไหมคะ ด้านหลังนะคะวัดเจ้าศาลาลอยนะคะพ.ศ. 2505นะคะพี่ๆ ราคา100บาทนะคะต่อไปนะคะองค์ที่12นะคะจะเป็นองค์นี้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะองค์ที่13นะคะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปนะคะองค์ที่14นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะองค์ที่15นะคะจะเป็นองค์นี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ 16 นะคะ จะเป็นตะกรุดนะคะพี่ๆนะ พี่ๆท่านใดเห็นรูปไม่ชัดหรือว่าน้องไวไปยังไงสามารถแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ 17 นะคะ จะเป็นองค์นี้เลยค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0831674569 นะคะ พี่ๆนะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ 18 นะคะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ 19 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ 20 นะคะ พี่ๆท่านใดรับชมอยู่น้องรบกวนฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดกดแล้วน้องก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ พี่ๆขอบคุณมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ 21 นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ 22 นะคะ ราคา 100 บาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ 23 นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ 24 นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ 25 นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ 26 นะคะ พี่ๆท่านใดเห็นรูปไม่ชัดหรือว่าน้องไวไปยังไงสามารถแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ 27 นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0831674569 นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ 28 นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ 29 นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ 30 นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ 31 นะคะ ราคา 100 บาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ พี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ 32 นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่33นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่34นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่35นะคะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่36นะคะ พี่ๆท่านใดเห็นรูปไม่ชัดหรือว่าน้องไวไปยังไงสามารถแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่37นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่38นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0831674569 นะคะ น้องย้ำเบอร์อีกทีนะคะ 0831674569 นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่39นะคะ ราคา100บาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่40นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ 41 นะคะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ 42 นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ 43 นะคะ จะเป็นตะกรุดนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ 44 นะคะ จะเป็นตะกรุดเหมือนกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องก็มีมาให้พี่ๆเลือกชมทั้งหมด 44 รายการนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมแอดไลน์มาที่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ 0831674569 นะคะ วันนี้พระราคา 100 บาท น้ำทิพย์พิษณุโลก EP 1 น้องลาไปเพียงเท่านี้นะคะ พี่ๆทุกท่านสวัสดีค่ะ